ผู้หญิงที่เลี้ยงตัวเองได้จะไม่มีวันบาดเจ็บจากอะไรทั้งนั้นค่ะ แต่ตอนนี้เริ่มจะเลี้ยงไม่ไหวละสรรหาจะกินเกิน เริ่มต้นวันด้วยการตื่นมาเจอน้ำพริกกะปิแซ่บๆเจริวตำไว้ให้แพรเลยต้องตอบแทนด้วยการชงมัทฉะลาเต้ให้นางค่ะ เปล่าหรอกนางใช้ พอชงเสร็จก็รีบเอามาเสิร์ฟและนี่คืออาการของคนที่ได้เติมมัทฉะกับทรงผมใหม่ที่เปรี้ยวเยี่ยวราดกันไปเลยค่ะส่วนแก้วหลังนี้ของแพรเอง มื้อเช้าวันนี้ก็เป็นแกงจืดหน่อไม้ที่กินกันมามื้อที่สองเน้นหน่อไม้แบบจุกๆกินกับน้ำพริกกะปิคือแซ่บมากคลิปนี้สองนาทีกว่าเลยทุกคนใครดูจบเม้นบอกหน่อยหรือใครชอบคลิปยาวๆแบบนี้บอกหน่อยค่ะจะได้มีกำลังใจในการตัดข้าวเสร็จก็ต้องรีบไปอาบน้ำแต่งตัวพอแม่มาเซอร์ไพรส์บอกกับฉันชิดมากนางมาพร้อมกับของฝากทุเรียนหนึ่งถุงที่เก็บเงินปลายทางนี่มันฝากซื้อเปล่าไม่ใช่ซื้อฝากส่วนอะโวคาโดซื้อมาฝากไม่มีเก็บเงินปลายทางนางว่างี้ค่อยโล่งอก แค่แม่บอกว่าหิวมากถึงมื้อเช้าเราจะยังไม่ทันย่อยเราก็สามารถกินมื้อต่อไปได้ทันที วันนี้แม่ก็ยกขบวนน้านาแล้วก็หลานสาวมาเที่ยวหาเพราะลูกสาวไม่ได้กลับบ้านหรือจริงๆแล้วนางจะแอบมาสืบว่าไอ้เพื่อนรักแพรได้ไปเที่ยวกับแฟนไหมแต่ไอ้เพื่อนรักมันไหวตัวทันลอกไม่ได้ไปทำงานจ้า มื้อนี้ก็มาจบกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแม่นาแซ่บอร่อยแล้วมันจะมีอยู่คนนึงคอยทำคะแนนกับแม่ตลอดเลยจากนั้นก็พา the gang ของเราแวะเข้ามาดูบ้านนำทีมโดยหญิงใหญ่พอไม่เท้าคู่ใจส่งแม่เสร็จนัดเพื่อนมาหาอะไรกินกันต่อถามว่ามื้อเมื่อตะกี้ย่อยแล้วหรอตอบเลยว่ายังแต่นัดเพื่อนไว้แล้วที่ตลาดดีโอทาวน์ราชบุรีเลยค่ะเป็นตลาดเปิดใหม่เพื่อนก็มาเติมกาแฟที่ร้านติดกินตึกกงส่วนในพาฝ้ายก็มาจัดโกโก้ที่ร้านบำบัดฝากบำบัดนิสัยมันด้วยค่ะมีน้ำเราก็ต้องมีขนมตาม step มีขนมเราก็ต้องมีบาร์บีคิวตามมาติดๆน่ากินมากไม้ใหญ่จึ้งในราคาไม้ละสี่สิบค่ะแม่ค้าก็น่ารักร้านนี้เลยเล่าตรงนี้โอเคตรงนี้เลยนะงั้นแพนนั่งแล้วนะเพื่อนก็ยื่นโทรศัพท์มาแล้วพูดว่าแต่งรูปเด็ก Gen Z ให้มึงเรียบร้อยแล้วนะจะเป็นให้ได้เลยใช่ไหมตอบเลยว่าใช่พอนั่งกินกันไปเมาส์มอยกันไปแล้วถามว่าหมดไหมตอบเลยว่าไม่ไม่เหลือเอาอะไรมาเหลือ ต่อด้วยโมจิสตรอเบอรี่จิตใจมันเรียกร้องมากที่เห็นจิ้มจิ้มกันอยู่นี่ก็คือเลือกรสชาติใครเลือกก่อนได้ก่อนเราก็ได้รสชาติชาเขียวพอเลือกคนแรกเรื่องกินขอให้บอกไวสุดต่อด้วยเดินมาสั่งน้ำค่ะก็คอมันแห้งน้ำผึ้งเลมอนโซดาหนึ่งค่ะไม่ต้องรีบเดี๋ยวกินโมจิรอที่แพรต้องกินรอเพราะว่าพ่อค้าเขาชงน้ำเขาจะได้ไม่ต้องกดดันไงทุกคน
สดชื่นมาก
แล้วในวินาทีที่ท้องอิ่มแล้วความมีน้ำใจก็เริ่มบังเกิดไม่ใช่นะคะนี่เรียกว่าน้ำใจจากเพื่อนสู่เพื่อนและตอนนี้ทำให้แพรเข้าใจคำว่ารสชาติติดปากได้ชัดเจนติดทั้งปากติดทั้งฟันเพลินดีโอเคแยกย้าย move on กลับบ้านแล้วมื้อเย็นกินไหมกินค่ะก๊อปปี้มื้อเมื่อเช้าเลยกินเพลียมากอาบน้ำนอนดีกว่าสกินแคร์ตอนกลางคืนแพรก็จะใช้น้ำตบของศรีจันทร์ค่ะถูกและดีตามด้วย sleeping mask ของโซทามหน้านุ่มชุ่มชื้นแบบตะโกนมากสำหรับวันนี้ไปนอนแล้วนะบ๊ายบาย